จำแนก จิตโดยทวารหกและจำแนก ทวาริกจิตโดยแน่นอนและไม่แน่นอนนะคะดูภาพวิถี จะเห็นว่าอารมณ์ที่มาปรากฏ นะทางทวารตาทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายและทวารใจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อมีอารมณ์มาปรากฏนะมากระทบทางตาประสาทตาใช่ไหมคะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือว่าทางใจเพราะภวังค์นี่จะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะภวังค์จะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนหมายความว่าก่อนหน้านั้นถ้ายังไม่มีอารมณ์มากระทบ ไม่มีอารมณ์มาปรากฏ ตามทวารนั้นทวารนั้น ภวังค์ก็ยังเป็นพอสำเภา ก็คือรักษาภพอยู่ นะคะบุคคลนั้นยังมีชีวิตอยู่นะคะหลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามีอารมณ์ภายนอก อารมณ์ภายนอกก่อนรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ รูปารมณ์สีต่างๆสัทธารมณ์เสียงต่างๆ เสียงทุกชนิดนะคะเสียงต่างๆคันธารมณ์
กลิ่น
กลิ่นต่างๆรสารมณ์รสต่างๆโผฏฐัพพารมณ์เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนี่นะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกกันได้นะคะซึ่งเป็นปัจจุบันนะ เรียกว่าเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันถ้ากระทบทางตาก็เป็นปัจจุบันรูปารมณ์ กระทบทางหูก็เป็นปัจจุบันสัทธารมณ์เข้าใจนะคะดังนั้นอารมณ์นี้ต้องอยู่ภายนอกถูกไหมคะ ถ้าไม่มีอารมณ์ภายนอก การกระทบ ไม่เกิดขึ้นเมื่อการกระทบระหว่างอายตนะภายนอกอารมณ์ภายนอกกับประสาทรูปที่เกิดจากกรรมนี่นะคะตาเกิดจากกรรมหูเกิดจากกรรมอย่างนี้นะประสาทรูปนะคะ ถ้าไม่มีอารมณ์ภายนอกมากระทบกับประสาทรูปภายใน จะไม่มีการรู้อารมณ์เกิดขึ้น นะคะ ถ้าคนตาบอด ตาปิดเลยนะฮะตาบอดเลยนะไม่ใช่บอดสีบอดอะไรไม่เกี่ยวกันนะฮะ บอดเลยคือมองไม่เห็น เมื่อมองไม่เห็นเนี่ยการกระทบกับรูปารมณ์เขากระทบไม่ได้นะคะหมายความว่ากระทบผ่านอารมณ์ภายนอกกันนะคะ กระทบไม่ได้ ในขณะนั้นก็เห็นไม่ได้ถูกไหมฮะไม่งั้นเขาจะไม่มีอักษรที่ใช้มือใช่ไหม อักษรเบล เหรอคะ อักษร
เบล
นะ นั่นแหละค่ะอักษรเนี่ยที่เขาสำหรับคนตาบอดให้เรียนรู้เนาะ เพราะนั้นคนตาบอดเนี่ยจะมองไม่เห็นเพราะไม่มีวิญญาณไปอาศัยประสาทรูปนั้น เพื่อที่จะรู้รูปารมณ์ อย่างเงี้ยนะคะเราต้องเข้าใจวิธีการของเขานะทีนี้ ถ้ามีอารมณ์มาปรากฏภวังค์ก็จะเปลี่ยนจากพอสำเภาเป็นอตีตะภวังค์ภวังคจลนะนอนหนูนะคะภวังคุปัจเฉทะทอทหารนะคะภวังคุปัจเฉทะ ถ้าภวังคุปัจเฉทะเกิดเมื่อไหร่ทอทหารนะ การปรากฏขึ้นของวิถีจิตมีแน่นอนเลยหรือแล้วแต่ว่า ถ้าอารมณ์นั้นไม่เป็นความชัดธรรมดาก็อยู่ตรงนี้ถ้าชัดมากก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าชัดมากหมดอายุของอารมณ์หนึ่งอารมณ์ตรงนี้ถ้าชัดธรรมดาตรงนี้ถ้าไม่ชัด ก็ยังขึ้นสู่วิถีจิตนะเห็นตัวหนังสือสีน้ำเงินไหมคะ ปะทวิสัมสันวุเห็นไหม ปะทวิสัมสันวุเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ก็ยังวิถีก็เกิดนะแต่ทีนี้ว่าการเสพคือชวนะค่ะ การเสพอารมณ์ไม่เกิดขึ้น นะแล้วแต่นะว่าอารมณ์ที่มาปรากฏนั้นจะมีความชัดมาก นะชัดมากก็สิ้นสุดที่ตถารมณะ ชัดธรรมดาสิ้นสุดที่ชวนะวาระ อารมณ์ที่ไม่ชัด เหมือนกับที่เรานั่นนะฮะวัดสายตาเนาะไม่ชัดก็คืออยู่ที่ จบตรงนี้นะชอช้างไม่เกิดนะ จบตรงนี้แล้วก็มีภวังค์เกิดต่อนะฮะ อาจจะมีวุสองวุหรือวุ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 สามวุแล้วก็ภวังค์เกิดต่อเลย อันนี้คืออารมณ์ไม่ชัดที่มาปรากฏถ้าอารมณ์ไม่ชัดมากคือหูแทบ เวลาเราขับนั่งรถเร็วๆอะค่ะแล้วเรามองข้างทางเนี้ยเราไม่เห็นชัดนะเห็นไม่ชัดนะ มันความไวของเขาใช่ไหม อะไรก็ตามที่แวบๆมาอย่างเงี้ยนะมันมองไม่ชัดมันคืออะไร วิถีจิตยิ่งไม่ต้องถามถึงเลยวิถีจิตไม่เกิดนะคะเพราะว่าที่บอกว่าวิถีจิตไม่เกิดวิถีจิตเขาเริ่มตั้งแต่ปอปลาใช่ไหมฮะ สีน้ำเงินนะ ปอปลาถึงตอเต่านี้ คือจิตที่ขึ้นสู่วิถีจิตที่เรียกว่าทวาริกจิต จิตที่ขึ้นสู่วิถี จิตที่ขึ้นสู่ทวาร จิตที่เกิดในทวารอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่า ในส่วนของภวังค์ นะภวังค์นี่จะมี ถ้าสัญลักษณ์เลขนี้ก็คือทางจักขุทวารนะคะ ที่หนึ่งนี่นะจักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวารแล้วก็มโนทวาร ทวารมี6นะคะ จักขุโสตฆานะชิวหากายะและมโน ตอนนี้มาดู จักขุทวารทวารแรกก่อนนะคะ ทวารที่หนึ่งจักขุทวารนี่ดูตรงภวังค์อ่ะ แม้นภวังค์จะเป็นพอสำเภาหรือว่าภวังค์ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วหลังจากที่มีอารมณ์มาปรากฏ ภวังค์กามภวังคจิต10รูปภวังคจิต5กามภวังคจิต10อยู่ตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยนะมาดูตรงเนี้ย ภาพนี้ที่เอาออกมาให้เป็นการขยาย เอาสันตีรณจิต3มาขยายนะ จิต3ดวงข้างบน สันตีรณจิต3มหาวิปากจิต8รูปวิปากจิต5อรูปวิปากจิต4จิตเหล่านี้เป็นวิบากหมดเลยนะฮะ วิบากจิตหมดเลยนะสันตี3เป็นวิบากจริงไหมนี่ไงฮะ เนี่ยวิบากใช่ไหมเนี่ยนี่ของอกุศลใช่ไหมฮะผลของอกุศลนะผลของกุศลนะคะ แล้วสีแดงก็เป็นผลของกุศลนะคะ เอา3ดวงนี้มาดึงออกมาเป็นภาพใหญ่เข้าใจนะฮะ นะสันติรณจิต3นะบนนี้นะคะ3ดวงนี้นะ สีน้ำเงิน2ดวง สีแดง1ดวงนะ นี่นะคะดึงมาจากตรงนี้นะคะสันติรณจิต3นะคะ มหาวิปากจิต8อยู่นี่ใช่ไหมคะเนี่ย ดึงออกมาตรงนี้ ทันนะคะ รูปวิบาก5รูปวิบาก5ตรงนี้ค่ะ มีตัวหนังสืออยู่นี่ค่ะรูปวิบาก5อรูปวิบาก4อยู่นี่มีตัวหนังสือเหมือนกัน ดึงออกมาค่ะ แสดงว่าเป็นวิบากจิตหมดเลย ทั้งหมด19ดวงไหมดูสิฮะ19ดวงหรือกี่ดวงต้องดูให้ดีนะ ทั้งหมดดูนะอันนี้8เนาะ9 10 11อันนี้มันอีก9ดวงนี่มันก็ต้อง20ดวงสิใช่ไหมฮะ ทีนี้ตอนนี้เรากำลังหา ภวังค์19อยู่ใช่ไหมคะ ภวังค์19หรือว่ากามภวังค์10นะ แล้วเรากำลังจะหาตัวนี้ด้วยใช่ไหมฮะรูปภวังค์5ใช่ไหม เอากามภวังค์10ก่อนนะ ดึงจากจิตตรงนั้น ที่เป็นวิบากนะ มาเป็นภาพใหญ่ให้นะคะเข้าใจนะทีนี้เรามาดูภวังค์พอสำเภา อยู่ตรงไหนบ้าง เลข4เห็นเลข4เห็นเลข4อยู่ในดวงนั้นไหมคะ
ครับ
เลข4อยู่ในดวงนั้นมีพอสำเภานะ นับ1ดวง
ครับ
เลข4เลข2เลข2นี่มีพอสำเภาใช่ไหมคะเนี่ย
มี
2ดวงแล้วนะ สีแดงมีพอสำเภาไหมคะ
มี
สีแดงมีพอสำเภาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี พอสำเภาได้2ดวงแล้วนะคะ
ครับ
มาดูในนี้ค่ะ พอสำเภามีอีก8 ดวง
8 ดวง
เข้าใจนะคะ
10 10
ฝากดูนะคะมนสิการใจนะ2 4 6 8 8ดวงนี้มีพอสำเภาทุกดวงเลย
อืม
นับ8ตรงนี้กันนับข้างบนอีก2เป็น
10
10นี่เรียกว่ากามภวังคจิต10เพราะว่า กาม แบ่งตรงนี้นะ นี่รูป นี่อรูปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าว่าโดยกามจิตมาดูแผงจิตค่ะ กามจิต ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วดูกามจิตนะคะว่า ถ้าหาภวังค์เนี่ยภวังค์ตรงนี้มีหนึ่ง ภวังค์มีสองดวงละ
สอง
ภวังค์มี8ดวง
8 ดวง
เห็นไหมคะ
มีห้า
กามถึงตรงนี้ใช่ไหมคะนี่คือกามจิตเรียกว่ากามภวังคจิต
ครับ ภวังคจิต10
10เข้าใจนะคะ ต่อไปรูปภวังคจิต5ค่ะ ภวังค์มีอยู่ใน5ดวงทุกดวงเลย5ดวงนี้นะ5ดวงนี้ก็ดึงมาเป็น ภาพใหญ่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ4รูปภวังค์อรูปภวังค์4 พอสำเภานะ
รู้ภวังค์สี่
มี4ดวงหมดเลยใช่ไหมคะ ดึงมานี่ค่ะ อรูปภวังค์4เนาะ ตะกี้ได้10ละเป็นกามภวังค์10รูปภวังค์5อยู่ตรงนี้ รูปภวังค์5อยู่ตรงนี้ เข้าใจนะคะอันนี้รูปภวังค์5ส่วนอรูปภวังค์4อรูปไม่มีรูปใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีรูปเขาจะไม่มีวิถีที่มีรูปมาปรากฏ เข้าใจใช่ไหมคะ วิถีที่หนึ่งจากขุโสตคานะชิวหากายะพวกนี้นะ ต้องมีรูปาสัทธาคันธารสาโพธพาใช่ไหม มาปรากฏใช่ไหมฮะเฉพาะหน้าเรียกว่าปัจจุบันปัญจารมณ์ วิถีที่เกิดขึ้นในอรูปภูมิ กาวินกินเน อากาสานัญจายตนะภูมิ วิญญาณัญจายตนะภูมิ อากินจัญญายตนะภูมิเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ สี่ภูมินะคะ ในสี่ภูมินี้ มีวิบาก อรูปวิบาก ดวงใดดวงหนึ่ง นี่นะคะ อรูปวิบากดวงใดดวงหนึ่งตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันนะคะเหมือนกันนะ
ครับครับ
อรูปวิบากดวงใดดวงหนึ่งต้องเป็นวิบาก เพราะคนที่ทำฌานได้ฌานแล้วฌานไม่เสื่อม สามารถขึ้นไปเกิดในพรหม ที่เป็นอรูปพรหมได้ ทำฌานที่หนึ่งในอรูปฌานสี่ ก็ได้เป็นอากาสานัญจายตนะฌานจิตหนึ่ง อากาสานัญจายตนะฌานจิตหนึ่งเป็นกุศล เมื่อสร้างเหตุผลก็ต้องเกิดขึ้น มีอากาสานัญจายตนะวิบากเป็นผล เข้าใจใช่ไหมคะ เมื่อฌานยังไม่เสื่อมในขณะที่อยู่ในเมืองมนุษย์ ฌานยังไม่เสื่อม ตายจากความเป็นมนุษย์ ฌานที่ทำเนี่ย เขาจะส่งให้ไปเกิด ในอากาสานัญจายตนะภูมิ มีอรูปวิบากดวงที่หนึ่ง เป็นจิตประจำตัวประจำภพ อยู่ในภูมินั้นภูมินั้น อยู่ในกาภูมินะ อยู่ในอากาสานัญจายตนะภูมินะ สมมติเราก็ได้นะคะ เราทำฌานนี้ได้ นึกถึงเรานะเอาเรามันใกล้อะ สมมติว่าเราทำฌานเนี่ยตอนเราอยู่เมืองมนุษย์เนี่ย เราได้ฌานนี้ และฌานไม่เสื่อมจากใจเลย มีความแนบแน่นมาก ทีนี้ ตายจากความเป็นมนุษย์ ตอนนี้นะคะตายจากความเป็นมนุษย์ฌานไม่เสื่อมนะ เกิดทันทีพอตายปุ๊บเกิดทันที จุติปฏิสนธิเกิดทันทีใช่ไหมฮะจุติดับปั๊บปฏิสนธิเกิดขึ้นทันที
เพราะภวังค์อยู่ที่
เนี่ย
จุติภวังค์
พอไปเกิดตรงนี้จึงมีภวังค์ รักษา บุคคลนั้นนะว่าโดยบุคคลนะถ้าว่าโดยจิตคือจิตดวงนี้ ถ้าว่าโดยบุคคลก็คือคนใหม่ที่ตายจากความเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นพรหม อยู่ในชั้นกาภูมิ เข้าใจนะคะไปอยู่ในนั้นแล้วมีจิตดวงนี้ ดวงเดียว เป็นจิตประจำตัวประจำภพอยู่ในอากาสานัญจายตนะภูมิ สมมุติว่าพวกเราทั้งหมด
ครับ
นี่นะคะพวกเราทั้งหมดตรงนี้นะทำฌานเดียวเหมือนกันได้ฌานที่หนึ่งของอรูปฌานเนี่ยเราก็จะมีจิตดวงนี้ เหมือนกันทุกคนนะฮะ แต่ต้องไปอยู่ในภูมิใหม่ใช่ไหม
ภูมิใหม่
เพราะเราย้ายจากมนุษย์
ย้าย
ขึ้นไปอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ อายุเยอะนะคะเนี่ย ขึ้นไปแล้วอายุเยอะนะ <laughs> นะความดีอื่นๆนี่ แทบจะไม่ได้ทำเลยนะ ถ้าเป็นปุถุชนขึ้นไปนะ ฌานยังเสื่อมได้อีก หล่นตุ๊บลงมาได้อีกนะเมื่อฌานหมดอายุไขนะฮะ
หนองบู
เรียกว่าที่บอกว่าฌานเสื่อมคือหมายว่าหมดอายุไข
ครับ
แล้วไม่ทำฌานต่อ ก็สามารถลงมาเกิดในกามสุคติภูมิ7เป็นมนุษย์ได้อีกเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งได้อีกใน6ชั้น เทวดามี6ภูมิใช่ไหมคะ
ครับ
มนุษย์อีกหนึ่งเป็น7เรียกว่ากามสุคติภูมิ7นะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้กำลังพูดถึงหา กามภวังค์10เจอแล้วนะคะ
ครับ
รูปภวังค์5เจอแล้วนะ
เจอแล้ว
อรูปภวังค์4เจอแล้วนะคะ
เจอแล้ว
อ้าวละเจอละได้ละ รวมภวังค์ทั้งหมดมีทั้งหมด19ดวง
19ดวง
ถูกไหมคะ กามภวังค์10อันนี้8 9 10 15 19ถูกไหมคะ
ครับ
นั่นแหละนี่เรียกว่าภวังคจิต19แต่แยกออกมา เพราะว่าวิถีจิตเนี่ย มันอยู่ที่บุคคลด้วย จึงต้องแยกวิถีทั้งวิถีจิตที่เป็นของบุคคลที่ไปเกิดในภูมินั้น มีทั้งรูปมีทั้งนามและมีเฉพาะนามธรรม ในอสัญญสัตตภูมิคือภูมิที่มีแต่รูปธรรมนะคะรูปขันธ์นะ ไม่มีวิถีจิตเกิด อสัญญสัตตภูมินะคะไม่มีวิถีจิตเกิด มาดูต่อนะคะ กามะภวังคจิต10รูปภวังคจิต5แสดงทางจักขุทวารและโสตทวาร
อืม
คานะชิวหากายะไม่มีเลข5เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ไม่มีเลข5มีความหมายว่า ในขณะที่พรหมเนี่ย รูปวิบาก5นี่นะ รูปวิบาก5นี่สมมุติว่าเรา ทำฌานได้ ฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4ฌานที่5ก็ดีนะคะ ฌานใดฌานหนึ่งใน5ฌานนี้ เราก็ขึ้นไปเกิดใน พรหม ปฐมฌานภูมิใช่ไหมคะทุติยฌานภูมิตติยฌานภูมิจตุตถฌานภูมิอย่างเงี้ยนะ เราก็จะขึ้นไปภูมิใดภูมิหนึ่ง ถ้าเกิดว่า ได้ปฐมฌานฌานไม่เสื่อม ฌานนี้ก็สามารถทำให้บุคคลนั้นถ้าตายลงตอนนั้นคือเคลื่อนย้ายจากภพเก่าสืบต่อภพใหม่ ก็จะได้เป็นพรหม เข้าใจใช่ไหมคะเมื่อกี้เป็นมนุษย์อยู่ดีๆนี่แหละ แป๊บเดียวเองค่ะขึ้นไปเป็นพรหมแล้ว พอไปเป็นพรหมนะ จะไปเป็นพรหมในชั้นไหน ปฐมฌาน3ทุติยฌาน3ตติยฌาน3หรือว่าจตุตถฌาน7แล้วแต่นะคะ ตรงนี้นี่ต้องมีทั้งปุถุชนและอริยบุคคล ที่คละคละกันนะคะแล้วแต่ใครจะได้ฌานทำฌาน นะคะ ถ้าบุคคลนั้นไปเกิดในปฐมฌานภูมิ เรากำลังพูดถึงเลข5แล้วนะ
ครับ
ถ้าบุคคลนั้นไปเกิดในปฐมฌานภูมิ อันนี้ รูปวิบาก5ใช่ไหมคะ
ครับ
บุคคลนั้นจะมีจิตดวงนี้ดวงแรกนี้นะคะ จิตดวงแรก เป็นจิตประจำตัว ประจำภพ ในปฐมฌานภูมิ3ภูมิภูมิใดภูมิหนึ่ง ปริสัชชาปุโรหิตา มหาบรหมา
มหาประมา
ต้องมีจิตดวงนี้นะคะ จิตเหมือนนะจิตเหมือนกัน3ภูมินี้นะคะ คือปฐมฌานภูมิ3
ทำไมแยกเป็นสามอะครับ
แล้วแต่ว่าบารมี สิ่งที่ตัวเองสั่งสมเอาไว้เพราะว่าอย่างเช่น ปฐมฌานภูมิ3นี่ปริสัชชาโปรหิตาท่านบอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิง ได้ฌาน นะถ้าเป็นผู้หญิงที่อยู่ในเมืองมนุษย์ได้ฌาน ถ้าจะไปเกิดในพรหม3ชั้นนี้ ได้แค่2ชั้นคือปริสัชชากับปุโรหิตาเท่านั้น เป็นมหาพรหมไม่ได้ อันนี้ผู้หญิงนะ ไม่ใช่สิทธิพิเศษเลยนะเนี่ย ที่ไปเกิดเป็นมหาไม่ได้เนี่ย <laughs> แต่ถ้าเป็นผู้ชายเพศชายนะคะ ทำฌานได้ สามารถขึ้นไปเกิดเป็น พรหม ใน3ภูมินี้ภูมิใดภูมิหนึ่งก็ได้ มีปริสัชชาปุโรหิตามหาพรหมานี่นะคะ และผู้ชายเนี่ยเป็นมหาพรหมได้ไงฮะ ผู้หญิงเนี่ยเป็นมหาพรหมไม่ได้